สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ เย็นนี้ยายจะพามา เอามะเขือเทศ กล้ามะเขือเทศที่ยายเพาะไว้ ลงดินค่ะ ลงแปลงค่ะ เมื่อเช้ายายก็ขุดแปลงตรงนี้ ตรงนี้เป็นดินที่ยายหมักขี้วัวไว้ ก็ประมาณสามเดือนกว่าละ ยายก็คลุมด้วยผ้านี้ไว้เหมือนเดิม แล้วขุดไว้เมื่อเช้า แล้วรดน้ำให้มันชุ่มๆ เย็นนี้ก็ได้โอกาสเหมาะที่จะมาลงดินกล้ามะเขือเทศของเรา ซึ่งมะเขือเทศอันนี้เป็นมะเขือเทศที่ยายซื้อมากินตามปกติ แต่เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่นิดนึงค่ะ ลูกก็ประมาณสักเท่าๆกับเอ่อแบบเหรียญสิบ ใหญ่กว่าหน่อยด้วยนะ แล้วยายก็มาเพาะ มาหว่านหว่านไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็รดน้ำ ซึ่งตอนนี้มันจะเป็นต้นค่อนข้างจะสูงละ ยายก็เลยมาลงดินในวันนี้ค่ะ นี่ดินที่ยายหมักไว้อันนี้แหละค่ะ ขุดหลุม พอขุดหลุมยายก็จะเอากาบมะพร้าวสับเนี่ยค่ะ กาบมะพร้าวสับ ใส่ก้นหลุม แล้วก็ใส่ปูนขาวค่ะ ปูนขาว แล้วใช้อันนี้คือขี้ค้างคาว ยายซื้อมาจากนครปฐมนะ ถุงละยี่สิบบาท ซื้อมาทีหนึ่งก็สองสามร้อยบาท ใช้ไม่เยอะค่ะ เราก็โรยลงไปก้นหลุม อันนี้ ซึ่งยายเองก็เพาะเม็ดไว้เยอะ เพาะเม็ดไว้เยอะก็เลยหลุมหนึ่งก็จะใช้กล้าเนี่ยสามต้นสี่ต้นก็แล้วแต่ที่เราจะขุดออกมาจากตรงนี้ค่ะ เนี่ยพอเราวางไป เราก็อาจจะใช้ดินตรงนี้กลบ แล้วก็ใช้ใบก้ามปูที่หมักได้ที่เนี่ยค่ะ หมักตามธรรมชาติที่คนที่บ้านไปเอามาจากใต้ต้นก้ามปูค่ะ เราก็มากดไอ้ต้นมันตั้งตรงเหมือนกับที่ยายปลูกเอ่อกระเจี๊ยบไปเมื่อวานนี้เอง แบบเดียวกันนะคะ แต่เมื่อวานนะโน้นไม่ได้ใส่ขี้ค้างคาว อันนี้ยายใส่ขี้ค้างคาวไป ปลูกไม่ห่างมากนะ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าต้นมะเขือเทศเนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่อะไรเขาเรียกว่า จะไม่แตกกิ่งสาขาเยอะ มันจะสูง ส่วนใหญ่มันจะสูงค่ะ เราจะต้องใช้ไม้มาปัก ทำเหมือนกับค้างให้มัน แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์นี้เนี่ย มันจะสูงแค่ไหน ซึ่งยายก็ไม่เคยปลูกค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ซึ่งเอ่อ มะเขือเทศอันนี้เราซื้อมาไงคะ ซื้อมา ซื้อมา พอสุก ได้ที่บางทีเรากินไม่หมดนะคะ กินไม่หมดเราก็ มาเพาะหว่านไป นะ ใน กระถางดำเล็กๆอ่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ปลูกแบบนี้ แล้วเดี๋ยว คืนนี้เรารดน้ำให้มัน โดนน้ำค้างแต่พอรุ่งเช้าเนี่ย พอมีแดดเราจะต้องใช้ กระถางดำเนี่ยมาครอบ ไม่ให้มันโดนแดด เพราะฉะนั้นการปลูกเพาะมะเขือเทศตรงเนี้ย เราก็คงจะได้กิน เพราะยายเองเคยปลูกมะเขือเทศพันธุ์เชอรี่ เก็บทีหนึ่ง อย่างน้อยครึ่งกิโลอะค่ะ แปลงตรงนี้ด้วยตรงนี้มันจะโดนแดดดีค่ะเนี่ย โดนแดดดีมาก ตอนนี้อยู่ใต้ต้น มะละกอ แล้วใกล้ๆกันก็ปลูก โหระพา ตรงนี้ยายก็เลยปลูก มะเขือเทศ เนี่ยค่ะ เราก็จะปลูก ปูนขาวนี้ก็กันไม่ให้มันเป็นเชื้อรา ความชื้นบางทีมันทำให้เป็นเชื้อราได้ เชื้อราในดินเราก็ใส่ปูนขาว เนี่ยปูนขาวเราซื้อมาเป็นกระสอบ ก็ประมาณแปดสิบบาท เราก็ใช้ได้นาน นะ นี่ค่ะเรามาปลูกกันนะคะ ไม่นานก็คงจะได้ชื่นชมลูกมันเดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะมันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องเด็ดยอด เพื่อให้มันแตกกิ่ง เราก็จะได้กินมะเขือเทศ มาปลูกกันนะคะง่ายๆมะเขือเทศ ถือว่าเป็นยอด ผักชนิดหนึ่ง นะเป็นผักในครัวเรือนเรานี่แหละค่ะ แต่มันเป็นลักษณะเหมือนผลไม้ สามารถทำอาหารได้หลากหลายชนิด มากินกับสลัดมาต้มซุป มาทำข้าวผัด หรือแม้แต่พวกน้ำพริกอ่อง หลากหลายค่ะ นะคะปลูกไว้ดีกว่าค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ปลูกกันค่ะ มาปลูกมะเขือเทศกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ โชคดีนะคะ